ประตูจากไรอัน กราเวนแบ็กและฮูโก เอกิติเก้ช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตัน2-1 ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งที่ 247 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กราเวนแบ็กยิงประตูขึ้นนำในนาทีที่ 10 ก่อนจะจ่ายให้เอกิติเก้ยิงประตูที่ 2 ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกม อิดริซากานาเกยิงตีไข่แตกให้เอเวอร์ตันในครึ่งหลัง แต่ลูกทีมของอาร์เน่ สล็อตยังสามารถรักษาสกอร์ไว้ได้จนจบเกม คว้าชัยชนะรวด 5 นัดแรกในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น 4 ตำแหน่งจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ฮูโก เอกิติเก้ อเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ คอนเนอร์ บราดลีย์ และมิลอส เคอร์เคส คือ 4 ผู้เล่นที่กลับมาลงสนามให้เจ้าถิ่น โดยลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 โดยรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงประกอบด้วย ผู้รักษาประตู อลิสัน เบเกอร์ กองหลัง ฟันไดค์จับคู่กับโกนาเต้ แบ็คขวา คอนนอน แบรดลีย์ได้รับโอกาสก่อนฟริมปง แบ็คซ้าย มิลอส เคอร์เคส กลับมาประจำการ กองกลาง 3 คน ไรอัน กราเวนแบ็ก โดมินิก โซโบสไล และแม็กอลิสเตอร์ แนวรุกมีโมฮัมเหม็ด ซาลา โคดี้ กักโป และฮูโก เอกิติเก้ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนเอฟเวอร์ตันได้มิโคเลนโกหายเจ็บกลับมาทันในเกมนี้ โดยมีแจ็ค กรีลิชและอิลิมาน NDI เป็นตัวความหวัง ทีมเยือนมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจอร์แดน พิกฟอร์ด กองหลังไมเคิล คีน จับคู่กับเจมส์ ทาคอฟสกี้ แบ็คขวาเจค โอไบรอัน แบ็คซ้ายมิโคเลนโก กองกลางตัวรับเจมส์ การ์เนอร์จับคู่กับกานาเก โดยมีดรูเบอรี่ ฮอลเป็นเพลย์เมเกอร์ ตัวรุกมีอิลิมาน NDI แจ็ค กริลิช และเบลโตยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า เกมในครึ่งแรก นาทีที่ 10 ประตูแรกของไรอัน กราเวนแบ็กคือโอกาสจะแจ้งครั้งแรกของลิเวอร์พูลในเกมนี้ ซาร่าเปิดบอลโค้งจากฝั่งขวาเข้าไปในเขตโทษให้กราเวนแบ็กที่วิ่งสอดขึ้นมาก่อนจะตวัดบอลข้ามจอร์แดน พิกฟอร์ดเข้าเสาไกลอย่างสวยงาม อีกไม่กี่อึดใจต่อมา ซาร่าเกือบยิงได้จากลูกปั่นโค้งสุดสวย ส่วนโคดี้กักโปได้โอกาสวอลเล่จากจังหวะโต้กลับมาจากลูกเตะมุมของเอฟเวอร์ตันแต่บอลลอยออกไปไกล ทีมเยือนมีโอกาสลุ้นจากดรูบรีฮอลที่ได้หลุดไปในกรอบเขตโทษจากการจ่ายทะลุช่องของแจ็คกรีลิชแต่ยิงไม่ตรงกรอบ นาทีที่ 29 ลิเวอร์พูลได้ประตูที่ 2 จากการประสานงานอีกครั้งของแกรเวนแบ็กรับบอลจากแม็กอาลิสเตอร์แล้วแทงทะลุแนวรับไปให้เอกิติเก้ที่วิ่งสอดเข้าเขตโทษ แตะบอลหนึ่งที ก่อนยิงหลอดขาพิกฟอร์ดเข้าประตูไป ขณะที่ฝั่งเอเวอร์ตันยังไม่ยอมแพ้ เมื่อเบลโตได้โอกาสยิงข้ามคานและกานาเก ลองส่องไกล อลิสันเบเกอร์ต้องออกแรงเซฟ ถือเป็นสัญญาณเตือนว่าพวกเขายังไม่ถอดใจจากเกมนี้ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นำ2-0 เริ่มมาในครึ่งหลัง เกมเปิดแลกกันมากขึ้น โดยเอเวอร์ตันพยายามหาทางกลับเข้าสู่เกมทำให้ลิเวอร์พูลมีพื้นที่ให้เล่นเกมสวนกลับ โคดี้กักโป จ่ายบอลให้โมซาลาห์แต่ยิงไม่ถนัด เอเวอร์ตันมาตีไข่แตกในนาทีที่ 58 จากจังหวะที่แจ็คกริลิชครอสบอลจากฝั่งซ้ายไปเสา 2 อิลิมาน NDI จ่ายบอลต่อให้กานาเก ได้ยิงเต็มข้อเข้าประตูไป ประตูดังกล่าวทำให้เกมในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเต็มไปด้วยความกดดัน แม้โอกาสจะแจ้งของทั้งสองทีมจะมีไม่มากนัก อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังคงรักษาสกอร์ไว้ได้ คว้า 3 แต้มสำคัญ และครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไปอีก1สัปดาห์
ไรอัน กราเวนแบกอธิบายถึงอิสระในการเล่นที่เพิ่มขึ้นทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น หลังจากเป็นฮีโร่ช่วยให้ทีมเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มิดฟิลด์รายนี้ทำ1ประตู1แอสซิสต์พาทีมเก็บชัยชนะ 5 นัดรวดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เขาเป็นคนยิงประตูแรกด้วยการตวัดบอลสุดสวยจากการผ่านบอลของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และยังช่วยจ่ายทะลุช่องให้ฮูโก้เอกิติเก้ยิงประตูที่ 2 อีกด้วย หลังเกมกราเวนแบกได้ให้สัมภาษณ์กับ TNT Sports พิธีกรถามว่า คุณมีความรู้สึกอย่างไร หลังยิงประตูได้ในดาร์บี้แมตช์กราเวนแบกตอบว่า ผมมีความสุขมากที่ทำประตูได้ ฤดูกาลที่แล้วผมยิงได้น้อยมาก ดังนั้นการยิงได้ในเกมดาร์บี้แมตช์มันพิเศษจริง ๆ พูดถึงจังหวะการทำประตูหน่อย พวกเรารู้กันดีครับว่าถ้าโมซาลาห์ได้บอลเขามีการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมมาก ถ้ามีพื้นที่หลังแนวรับ ผมต้องวิ่งสอดเข้าไป แล้วก็ทำได้สำเร็จ ทีมได้ชัยชนะ 2 เกมเหย้าติดกันรู้สึกยังไงบ้าง ดีใจมากครับ เราลงเล่น 3 นัดใน 7 วัน ซึ่งในอังกฤษมันหนักมาก แต่เราก็เตรียมตัวมาดี การได้ 3 แต้มถือว่ายอดเยี่ยมมาก ครึ่งหลังที่ยากลำบากทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ประตูที่เราเสียผมคิดว่าไม่ควรเกิดขึ้นหลังจากนั้น พวกเขาก็พยายามบุกใส่ เราเลยต้องถอยลงไป และเล่นเกมสวนกลับ ซึ่งจริงๆ เรามีโอกาสจะยิงเพิ่ม แต่ก็ทำไม่ได้ มันเลยกลายเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างกดดัน รู้สึกว่าการเล่นของคุณพัฒนาขึ้นมาจากฤดูกาลที่แล้ว อธิบายหน่อย โค้ชให้ความมั่นใจกับผมมาก ปีนี้เรามีอิสระในแดนกลางมากกว่าฤดูกาลที่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้ผมเล่นแค่ตัวต่ำ แต่ตอนนี้สามารถเติมเกมรุกได้ จุดแข็งของผมก็อยู่ตรงนี้ และวันนี้ก็แสดงออกมาให้เห็นแล้ว จุดแข็งของอาร์เนสลอตคืออะไร เขาพูดตรงไปตรงมาสิ่งที่เขาคิด ก็ถ่ายทอดออกมาให้เราเข้าใจ เรื่องแท็กติกเขาก็ทำได้ดีมาก ความพร้อมของทีมในระยะยาวจะเป็นไปในทางไหน แน่นอนครับ เรายังมีศักยภาพอีกเยอะ เรามีกลุ่มนักเตะที่ดีมาก ไม่ใช่แค่ 11 ตัวจริง แต่ทั้งทีมแข็งแกร่งเหมือนครอบครัว คอยผลักดันกันและกัน อย่างวันนี้ฮูโก้ยิงได้ จากนั้นอีซักลงมาก็ทุ่มเทเต็มที่ ผมมีความสุขกับทีมชุดนี้มาก ได้ตั้งเป้าเพิ่มสถิติการยิงประตูและแอสซิสต์ไว้ไหม ใช่ครับฤดูกาลที่แล้ว ผมแทบไม่ได้ยิงเลย ดังนั้นซีซั่นนี้ผมอยากทำประตูและแอสซิสต์ให้ได้มากขึ้น วันนี้ถือเป็นก้าวแรกที่ดีเลยครับ เอกิติเก้ดีใจที่ยิงประตูช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เขารู้ดีถึงความสำคัญของเกมดาร์บี้แมตช์ต่อแฟนบอลและภูมิใจที่มีส่วนช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะในวันเสาร์ที่ผ่านมา เอกิติเก้สัมผัสเกมพบกับเอเวอร์ตันครั้งแรก ซึ่งเป็นการเจอกันนัดที่ 247 ในพรีเมียร์ลีก และเขาก็ฉลองด้วยการยิงประตู เอกิติเก้เปิดใจกับ liverpool.com ว่า มันสุดยอดมากเกมนี้สำคัญกับแฟน ผมรู้ดี ดังนั้นชัยชนะในวันนี้จึงสำคัญสุดๆ ผมสัมผัสได้เลยว่าในสนามแฟนบอลเชียร์เสียงดังมากๆ มันเป็นความรู้สึกภูมิใจและมีความสุข เราต้องเดินหน้าต่อไป ครึ่งแรกเราเล่นได้ดีจริง ๆ แต่พอโดนยิงตีไข่แตก เกมก็ยากขึ้นนิดหน่อย แต่เรายังคงรักษาสภาพจิตใจไว้ได้จนจบเกม และผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้เราชนะ ประตูสุดเฉียบการจ่ายของกราเวนแบกคือประตูที่ 4 แล้ว เขากล่าวต่อว่า มันดีมากนะ ผมอยากยิงได้ทุกเกม แม้เกมที่แล้วผมไม่ได้ยิง แต่ผมก็พยายามหาทางสร้างความแตกต่างเสมอ จะเป็นประตูแอสซิสต์หรือแค่วิ่งเปิดพื้นที่ให้เพื่อนก็ได้สำคัญที่สุดคือทีมชนะในวันนี้ ฟอร์มต้นฤดูกาลของคุณทำให้แฟนหงส์ชื่นชอบอย่างรวดเร็ว เสียงเพลงเชียร์ชื่อคุณดังขึ้นหลายครั้งในเกมดาร์บี้ และหลังจบเกมดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศส ก็ออกมาขอบคุณแฟนบอลต่อหน้าเดอะคอป มันสุดยอดมากจริงๆ ผมชอบมาก ทุกครั้งผมอยากได้เสียงเชียร์ที่ดังกว่านี้อีก ดังนั้นผมจะพยายามยิงเพิ่มเพื่อแฟนบอล เขาทิ้งท้ายว่า ฟุตบอลคือเรื่องของช่วงเวลา วันนี้เรามีความสุขได้จนถึงวันพรุ่งนี้ แต่พอตื่นมาเราต้องเริ่มต้นใหม่ วันอังคารเรามีเกมบอลถ้วย ร่างกายเราเจอโปรแกรมหนัก ดังนั้นเราต้องโฟกัส และทำเป้าหมายให้สำเร็จต่อไป สล็อตพอใจที่ลูกทีมสู้เต็มที่จนคว้าชัยเหนือเอเวอร์ตันได้ ไรอัน กราเวนแบก และฮูโก เอกิติเก้ ยิงประตูได้ในครึ่งชั่วโมงแรก พาลิเวอร์พูลออกนำ2-0 ก่อนที่อีดิซ่ากานาเก จะยิงตีตื้นให้ทีมเยือนในครึ่งหลัง ทำให้ช่วง 30 นาทีสุดท้าย เต็มไปด้วยความกดดัน แต่สุดท้ายหงแดงก็เก็บชัยชนะต่อเนื่อง และรักษาสถิติ ชนะรวดในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก สรุปสัมภาษณ์หลังเกมของอาร์เน่ สล็อต วันนี้เราต้องใช้สภาพจิตใจในแบบที่แตกต่างออกไป เพราะนี่คือเกมที่ 3 ในรอบไม่ถึง 7 วัน และยังเป็นดาร์บี้แมตช์อีกด้วย ครึ่งแรกเราเล่นได้ยอดเยี่ยม แต่ครึ่งหลังยากขึ้นเพราะทั้งเอเวอร์ตันและพลังงานของเราลดลง แต่สิ่งสำคัญคือเรายังสู้จนจบเกม การผ่านช่วงโปรแกรมหนักด้วยชัยชนะ 3 นัดรวด นี่คือเหตุผลที่ทีมใหญ่ ๆ ต้องมีขุมกำลังเชิงลึกที่มากพอ เรามีปัญหานักเตะบาดเจ็บบ้าง แต่ยังสามารถ rotation ได้ นักเตะอย่างฟานได โคนาเต้ ซาร่า กราเวนแบก และโซโบสไลที่ลงเล่นครบ 3 นัดติดต่อกัน พวกเขาสามารถทำได้ผลงานดีมาก เกี่ยวกับความพร้อมในนัดเจอเซาท์แฮมป์ตัน ผมบอกได้เลยว่าพวกเขาจะไม่ได้ลงเล่นในวันอังคารนี้แน่นอน พูดถึงผลงานของกราเวนแบกหน่อย เขาเล่นได้ดีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือต้องมีทีมที่ช่วยเสริมศักยภาพ เขามีส่วนทั้งยิงและจ่าย รวมทั้งช่วยเกมรับ วิ่งช่วยเพื่อนตลอด แม้ไม่มีสถิติยิงหรือแอสซิสต์เขาก็เล่นได้ดีอยู่แล้ว บทบาทเชิงรุกของเขา มันคือการพัฒนาของทีม ปีนี้เรามีนักเตะใหม่เข้ามา เราจึงปรับให้เขามีโอกาสเติมเกมรุกมากขึ้น ซึ่งขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของคู่แข่งด้วย ไม่ใช่ให้อิสระเต็มที่ แต่ต้องมีช่วงจังหวะที่เหมาะสม ถึงสามารถเติมเกมรุกได้ พูดถึงการจัดการเกมหน่อย เราบริหารเกมโดยรวมได้ดี แต่ยังมีบางช่วงที่ทำได้ไม่ดีนัก อย่างเช่นบอลเสียประตูมันทำให้โมเมนตัมเปลี่ยน เราต้องเรียนรู้ว่าทุกจังหวะเล็กๆ สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกมได้ แล้วเอกิติเก้แหละคิดอย่างไรกับฟอร์มวันนี้ของเขา เขาทำได้ดีเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีคุณภาพ การมีทั้งเขาและอีซักเป็นสิ่งจำเป็น เพราะเราเล่นด้วยความเข้มข้นสูง นักเตะใหม่ยังไม่พร้อมเล่น 90 นาทีติดต่อกัน การมี 2 กองหน้าคือสิ่งที่ทีมใหญ่ทุกทีมต้องมี ทำไมฟอร์มครึ่งแรกดีกว่าครึ่งหลัง ครึ่งแรกเราเล่นได้ตามแผน เพราะเอเวอร์ตันทำในสิ่งที่เราคาดไว้ทำให้เราหาพื้นที่เจาะได้ง่าย ส่วนครึ่งหลังเราเริ่มล้า และเจอแรงกดดันมากขึ้น แต่โดยรวมเรายังควบคุมเกมได้ดี ขอบคุณครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ